พี่มาทำไม
พี่ก็มาสืบสิวะ
สืบสืบอะไร ที่นี่มันไม่มีอะไรสืบแล้ว ฮะพี่ค้นกระจุยไปหมดแล้วพี่จะสืบอะไรอีก
พี่จะมาหารหัสผ่าน
รหัสผ่านอะไร
โน้ตบุ๊กของไอพีรวัตรรู้รหัสผ่านของไอพีรวัตรหรือเปล่า
ไม่รู้
<laughs> ปกปิดข้อมูลสำคัญกับเจ้าหน้าที่ โทษหนักนะเว้ย
แล้วจะเอารหัสผ่านมาทำไมอ่ะ
อ้าว ก็น้องอยากให้คดีมันคืบหน้าพี่ก็ทำอยู่ไง ไหนบอกว่าไม่เชื่อว่าเจ้านายตัวเองเป็นฆาตกรไม่ใช่หรอ
แล้วถ้าได้รหัสผ่านไปมันมันจะช่วยคดียังไง
เราก็เอารหัสผ่านเนี่ยไปเปิดโน้ตบุ๊กของไอพีรวัตรเราก็จะได้รู้ว่ามันติดตามใครสิ่งสำคัญเราก็จะได้รู้ประวัติว่ามันใช้งานอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันติดตามไฟฟ้าจริงหรือเปล่า โธ
ถ้างั้น่ก็จะช่วยเฮียได้จริงๆ งั้นมาทำข้อแลกเปลี่ยนกัน
ข้อแลกเปลี่ยนอะไรวะ
ช่วงเนี้ยตกงานไม่ค่อยมีเงิน แต่ยังติดใจเรื่องคดีไฟฟ้าอยู่ พี่อ่ะจ้างหนูทำพาร์ทไทม์คดีนี้ แล้วหนูจะบอกรหัสผ่านพี่
โอ้โห นี่ไม่ใช่มูลนิธินะเว้ยไอ้นี่แม่งตัวกระเปียกเดียวหัวหมอชิบเป๋ง
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที